ไม่รับอ่ะทำไงดีอาจจะเตือน
มันนอนอยู่บ่
ไม่ให้โบนัส
พี่เต้ยไม่รับอ่ะจริงเหรอ
ผม
ใช่หรือเปล่า
นี่หัวหน้าโทรหาเลยนะ
เขาไปทำอะไรอยู่หรือเปล่า
เอ้า
อ้าวเขา
เฮ้ยรับ
อุ้ยรับ
รับ
แล้ว
สวัสดีครับ
ไม่เขาอยู่ในชุดไหนบอสดูหรือยัง
อยู่ในลูก
ชุดใส่เสื้อผ้า
อ๋อโอเค
เออเซ็ตผมมา
อยู่
อยู่ห้องครับผม
อยู่ห้องตีลูก
แม่ครับ
วันนี้บอสอยู่กับใครนี่
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องอวดด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับพี่เบสครับ
อ๋อ
อวด
เออ แม่
ขา
จุกว่าก็ถามอยู่ผมไม่ได้อวดผมก็แค่บอกเล่าเฉย
นะครับและตอนนี้เราอยู่กับน้องยูริครั
แม่เฟิร์นแกชอบช็อตผมทุกวันเลย อ่า
บพรีเซนเตอร์แบรนด์นี้ยูริเล่าให้ฟังหน่อย
อืม
อะไรยังไงบ้าง
อยู่ได้ไหมครับ
สินค้านี้คืออะไรครับน้องยูริ
ได้ค่ะ อ่ะพูดหน่อยค่ะ
น้องยังไม่รู้เลยให้น้องทำอะไร
น้องยังไม่รู้เลยว่าสินค้าตัวไหน
นี่ เห็นยังเห็นยัง
ยูริ
ไม่ได้ยินเลย
ได้ยินไหมที่ยูเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะอ๋ออ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
นี่เห็นยังเห็นยังเห็นยัง อ่ะพูดสิสรรพคุณคืออะไร
อันนี้คือสบู่น้องยูริครับผมสบู่ดานิครับ สรรพคุณก็คือสำหรับใครที่ตัวไม่สม่ำเสมอ
เอ้า คือเป็นคน
นะครับผมสำหรับใครที่ตัวไม่สม่ำเสมอ
เดี๋ยวยูริแป๊บนึงลูก
บักลาลูก
อีกสักครู่อ่ะอันนั้นแนะนำหน่อยแบรนด์นี้ชื่ออะไรแบรนด์นี้ชื่ออะไรอีกทีหนึ่ง
อ่ะพูดเลยพูดเลย ดานิคืออะไรนะ
อันนี้ชื่อสบู่ดานิกครับผมสบู่ดานิกสบู่น้องยูริครับ
อันนี้นะ ถูตัวดีมาก แล้วตัวนี้นะบอกเลยว่าฟองเยอะมากหนึ่งก็เป็นสบู่ที่ผม love มากที่สุดณเวลานี้เพราะว่านางฟองเยอะแล้วก้อนหนึ่งอะนางไม่ค่อยละลายน้ำแล้วนางใช้ทนมากสบู่ดาเนี่ยคือเป็นสบู่ที่ดีมากๆอยากให้ลองจริงอันนี้คือวันนี้ให้เขาให้ราคาเท่าไหร่พี่กล่องเขาขายกล่อง
นี่ไง390หมายโอ้ยได้ 3 กล่อง3กล่อง
กล่องเดียวป่ะ
ฮะ
ไม่สิมันกล่องละ300กล่องอะตามจริงอะ
15 ก็3กล่อง15ก้อน390
หมายความว่า3กล่องเนี่ยนะ
ใช่
350 บาทไอ้
ใช่ค่ะ
ใช่
390
โอ้
390ได้ไปเลย15ก้อนในราคา 390
วิ
ตกก้อนเท่าไหร่อ่ะแป้งหารสิ
คุ้มมาก
390หาร 15
อยากลองดมจัง
ตกก้อนละ26 บาท
ฮะ
มีกะละมัง
แล้วก้อนหนึ่งอ่ะแม่
ขอกระมังกับน้ำ
ใช้ได้เกือบอาทิตย์ ผมถูจนเหนื่อยถูจนแบบว่าถูจนหลับ
โอ้โห ตกก้อนละ26 บาทเองผู้ใหญ่
เดี๋ยวดมเนี่ย
อยากดมเดี๋ยวรอพี่เขาไปเอาถังน้ำให้อยู่
ได้ครับ
ทุกคนค่ะตอนนี้ถ้าใครจิ้มที่ตะกร้านะคะจะเหลือแค่ก้อนละ26 บาทนะคะ
ก้อนละ26 บาท
คือก้อนใหญ่มากแต่ว่าได้ไปในราคาแค่26 บาท
ใช
ก็คือได้3กล่องใหญ่นะคะ1กล่องใหญ่บรรจุแค่5ก้อน
่
แต่ว่าวันนี้เขาให้3กล่องเลย
ครับ
390 บาท
ครับผม
ตกแค่ก้อนละ26 บาทนะ
ใช่ คือถูกมากงงอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเดี๋ยวเรามาลองกลิ่นกันดีกว่า ขอบคุณค่ะ
แล้วเจ้าของแบรนด์ก็ทิ้งพวกเราไปเลย
เจ้าของแบรนด์ไม่มาเลย
ก็เขา
เจ้าของแบบ
โอ้
กำลังสวีทกับแฟนอยู่มา
โห
วิสบู่ก้อนใหญ่มาก
คืออันเนี้ยหอมจริงแล้วฟองจริงลองดูถูกาย
นี่ไงเป็นวิตามินซีอ๋อก็คือช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วย
ถูกต้องครับคือเติมคอลลาเจนในผิววิตามินผิวด้วยแล้วก็
มีคอลลาเจนในตัวด้วย บำรุงผิวด้วย
whitening ด้วยพูดบอลเดี๋ยวบอลเดี๋ยวบอล
กลิ่นมาแล้วค่ะกลิ่นมาแล้วค่ะ หอมเลยค่ะ
ลองตีฟองดูฟองเยอะมาก
เฮ้ย เดี๋ยวออกมาข้างหลังเลยนะนั่นกลิ่นดีมากทุกคน
ใช่ ฟองมาแล้ว
พอแล้วแค่นั้นแหละ
ฟองมาแล้ว
มันเยอะไปแล้วนะ
อุ้ย
มือหอมจัง
ฟองมาแล้วหอมมากได้กลิ่นปะ
ไม่แม่กดอ่ะ
ได้กลิ่นปะ
กดอีกแล้ว
กดอีกแล้ว
ได้กลิ่นปะ
ได้กลิ่น
เออหอมไปตรงแล้วอะ
แล้วกลิ่นมันละมุนมาก
เฮ้ยฟองขึ้นแล้ว
เป็นงานเหรอ
แหม
แล้วตัวนี้ก็คือยูริเป็นพรี
พรีเซนเตอร์
เป็นพรี
เซนเตอร์
ครับจริงจัง
เซนเตอร์
โอ
เลยครับอันนี้พรีเซน้เตอร์จริงจังเลย
ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างพี่ยูริรีวิวหน่อยค่ะ
ยูริ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
วาย ยูรีบอกไปลูก
เมาส์สิลูก
ใช่แล้วก็รู้สึกนะครับผมจาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน2.6 ล้านแล้วตบมือก่อน
ว้า ย เฮ้ยพวกเราจะขายของได้3 ล้านแล้วนะ
สู่3 ล้านแล้วเร็วๆเร็ว
พี่ยูริพูดต่อค่ะใช้แล้วเป็นไงนะ
ครับผมจาก เขามาใหม่ๆเนาะพี่น้อง จากเขามาใหม่ๆคือเดินอะไรนะครับ
พูดไทยได้ไหมเราจะแบบสากลนะลูกเราไม่พูดลาวแต่เวลาลูกเอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเขารู้เราคนขอนแก่น
เธอบูโรจี้อ่ะ
เอาภาษากลางภาษากลางภาษากลาง
ได้ได้ได้ครับผมจากเข้ามาครับผมเข้ามาแล้วก็ใช้แล้วเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับผมจากเป็นสิวอยู่ตามหลังอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็จาก
ช่วยด้วย
ผิวคล้ำก็ผิวกระจ่างใสขึ้นครับผมจากผิวไม่สม่ำเสมอก็ผิวกระจ่างใสขึ้นแล้วก็
สม่ำเสมอ
นี่ไง
สิวตามหลังกลิ่น
เออ
ดมดู
ตัวครับผมมันจะช่วยเรื่องกลิ่นตัวด้วย ครับผมกลิ่นตัวจากเคยกลิ่นตัวแรงๆครับ
อ๋อช่วยเรื่องกลิ่นตัวด้วย
อืม
ใช่ครับผม
อย่างยูริเวลาเล่นคอนเสิร์ตเนาะมันมีเหงื่อมีกลิ่นตัวเนาะก็ช่วยเรื่องนี้
จากเคยกลิ่นตัวแรงๆใช้แล้ว
คือถ้ายูริมาเนี่ยจะดมเลยนะ
เลย ยังว่าอยู่เดินผ่านน้องยูริตัวหอมตลอด
ก็นั่นสิพี่
เออ
เธอไปเดินผ่านตอนไหน
ก็เจอบ่อยๆไง
อ๋อ
เขาเจอกันบ่อยตายพี่
เอออ๋อเหรอ
แม่ทักอีกละ
เนี่ย พวกเดียวกันต่อเนี่ยอย่าคุณอรพัฒน์
อัน นี้พี่ยูริเป็นพรีเซนเตอร์มากี่เดือนแล้วนะ
เออ
ยูริกี่เดือนแล้วลูก
อุ้ย นะ
นานแล้วมั้งจำไม่ได้
นานนานนานแล้วครับนานแล้ว
โอ้
นานแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อุ้ยแต่ฉันชอบตรงไหนรู้ไหมตรงที่เขาทำเป็นแพ็คเป็นกล่อง
แม่
ใช่
ใช่
พรีเมียมเขาทำดี
แล้วก็แบรนด์เนี้ยคือจากที่สังเกตก็คือ
หอมมาก
พรีเมียม พรีเมียมทั้งเซรั่มหน้าพรีเมียมทั้งสบู่
ถูก
และที่สำคัญวันนี้ใครกดจะได้สบู่ตกก้อนละแค่26
ใช่ครับ
บาท
ว้
ใช่
ทุกคนลองหาดีๆนะทุกคน
าว
3 กล่อง
ได้ไปทั้งหมด15 ก้อน3กล่องใหญ่
15 ก้อนในราคา390
ใช่
ใช่เอาเนี่ยถูกแล้วได้ไป3กล่องคือกล่องหนึ่งมันมีทั้งหมด5 ก้อน
5 ก้อนครับ
ทุกคนตอนนี้5 นาทีสุดท้ายนะทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องยูริและยังค่ะตอนนี้ยอดไหลมาก
เฮ้ยจะ27แล้วพี่
จะ 27
เธอ
ยูริดันเร็ว
ยูริไม่ธรรมดานะเนี่ย
ยูริลูกเร็วๆลูก
ยูริอ้อนแฟนคลับหน่อยแล้วยูริเร็ว
ดันเร็วพี่ยูริ
กดตะกร้าเด้อครับผมกดตะกร้านะครับผม
ยอดไหลมากนะครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยเขาก็จะมูไปข้างนอกเลยว่ามันเป็นอ๋อแต่ว่ารอชุดอยู่เหมือนเดิม
รอชุด
รอแค่ชุดแล้วก็จะมูฟ
แล้วจะ move on แล้วนะฮะ
พี่นะ พี่น้ำบอกว่าขอแบบขอไปข้างนอกด้วย แกใส่ดื่มใส่ดริงไง
อ่า ยังไงเนี่ย
พี่น้ำแล้วพี่ป่ะ
อ๋อได้เลย
อุ๊ยเดี๋ยวจะ
เหมาะแก
อันนี้คือ
มี
นะ
หมดอันนี้แล้วไปข้างนอกเลยเหรอคะ
รอชุดผู้ใหญ่อย่างเดียวเลย
อ๋อโอเค
เอาไฟเบอร์ให้คุณแม่ก่อน
อ๋อ
คุณแม่จะกลับประเทศนอกแล้ว
บินมาเพื่องานนี้อ่ะดานิกสบู่ดานิกนะครับผม
ตอน
อ่ะเร็วจะ
ตัวนี้
นี้
2.7 ล้านแล้ว
5 ก้อน
4 นาทีสุดท้าย ครับ
668,000
ครับ
อุ๊ยจะแตกแล้ว
ขอ
อุ้ยจะแตกแล้วเนี่ยมันไหลอยู่มันไหลอยู่
6,700,000 ขอ6.7 ล้านเร็วๆทุกคนช่วยกัน
6.7 ล้านค่ะสบู่ดานิกของพี่ยูริ
แล้วพรีเซนเตอร์เป็นนักร้องโตเกียวทุกคน บอกเลยว่าคันว่าค่าเอบีบอกให้เปลี่ยนเดเราไว้วางใจแล้วเราก็ลองใช้จริงๆเพราะคือตัวนี้เราใช้มานานแล้วเหมือนกันแม่สมัยที่นางชอบมีอะไรแบบลองมาอ่ะบอกไอ้พี่นะพี่เอาไปลองให้ฉันซิฉันก็ลองทุกอย่างมัน
ใช่
ลองแต่นางลองจริงอ่ะ
ไม่เพลิน พิธีกรพิธีโกก็ลองทุกอย่าง
ครับ
ติดหน่อย
ติดหน่อย
เดี๋ยวติดให้พี่ไป
ผู้ใหญ่คิดยังไงทำไมแบบเด็กจากโตเกียวมิวสิกเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ไหนก็ดังหมดเลยขายดีหมดเลย
จริงๆเราดังอยู่แล้วพี่
เอ้ย
แต่ก็อยากดังอีกอยู่
เอ้ย เอ้ยก็มีการติดให้กันเอ้ย
ยังไม่โดน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เออ
ปองลายเขาดีดี
อุ้ยไม่ได้โดนเลยใส่ร้าย
ตอนนี้ 780 บ้านขึ้นมาแล้วทุกคนขอ999เลยในเวลาอีก3นาทีนะครับ
โอ้
มาแล้
สำหรับ
ชุดมาแล้ว
ว
ชุดมาแล้วเราจะได้ออกไปกินหมูกระทะข้างนอกละ
ชุดจะมาแล้ว
สั่งหมูกระทะ
ปูสาดยัง
อ่ะทุกคนสองเอ้ยจะใกล้แล้วจะใกล้ของ
ไม่ปรึกษาว้ายจะแตกแล้ว
เร็วๆ 2 ล้าน
เฮ้ย
พี่ยู
7
เฮ้ย
ริดันแล้ว
มา
เฮ้ย
พี่ยูริดันแล้ว
ยูริลูก
เพื่อยูริเพื่อยูริ
อยู่ดีบอกเอ้าไหนบอกว่าจ้างพวกเจ้าสองคนไลฟ์สดผมจะขายด้วย
แตกแล้วค่ะ
เย้
โอ้ใช้เวลา
อุ้ย พลังพี่ยูริเยอะมากเลยอ่ะ
2-3 ชั่วโมง
ก็วันนั้นฉันก็หลอกให้ยูริไลฟ์สดให้แข่งกับ
แม่เราไม่หลอกสิเต็มใจทำ
อ๋อเต็มใจ
เรียกว่ารีวิวจริงจากใจ
เฮ้ยพลังพี่ยูริเยอะอะ
ไม่เบสแล้วไม่ธรรมดานะไหลจะเป็น
จะไป7
720,000แล้ว
จะไป7-8นั่นเลยนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาไม่หมดอ่ะ
อายุริ
ก็เวลายังไม่หมด
ยูริอีก2นาทียูริขอ 2.8 ล้านไปเลยยูริ
ยังเหลืออีก2 นาทีครึ่ง
อ่ะอันนี้เดี๋ยวพี่เฟิร์นพูดให้ชัดๆก่อนนะคะทุกคนตอนนี้สบู่ตัวนี้นะคะ
ได้ครับพี่เฟิร์น
พี่เฟิร์นหามาละตกก้อนละแค่26 บาทดังนั้นเนี่ย1กล่องนะคะ1กล่องมี5ก้อนแต่วันนี้ทุกคนจะได้ไปเลยใน ราคา393กล่อง3กล่องหารมาแล้วราคาตกอยู่ที่ก้อนละ26 บาท
ตอนนี้มี flash sale นะเหลือ331 บาท
เลิ
ฮะ
เฮ้ย flash sale เหลือ
ศ
ทุกคนตอนนี้ flash sale มานะคะ
331
4 โมงเย็นมี
เหลือ
flash sale ค่ะรีบกดเลย
331 บาทค่ะ
กดจ้าอายุริ1นาทีสุดท้ายอ้อนแฟนคลับหน่อยลูกไป
เร็ว เร็ว 800,000 200,000
ช่วยกันทำมาหากินลูก
ยูริ
800,000 800,000
หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับผม
ยูริพี่ยูริถ้าทำได้อยากขออะไรบอสคะ
อ่ะยูนี้เราพูดสิ
บอลให้หมดถ้าทำได้บอลให้หมดเลย
ที่ได้มาวันนี้คือบอสให้หมดเลยเหรอ
ขอเลยขอเลย
พูดเลย
ขอเลยอีก50,000
ขอทุกอย่างได้ยกเว้นเอา
ขอเร็วขอเร็ว
ยกเว้นอะไรยกเว้นอะไร
ยังเป็นอะไร
อย่าเป่าไม่ตลาดให้งานก็ลูก
ว้าย
เฮ้ย
60,000แล้ว
คุณรับได้
เร็วๆอีกนิดนึงยูริพูดเลยครับลูกไป1นาทีสุดท้าย
เฮ้ยอีก40,000แล้วพี่ยูริขอเลยอยากได้อะไรคะ
ผมก็ไม่อยากได้อะไรหรอกครับผมอยากอยู่กับโตเกียวมิวสิกนานๆนี่แหละครับ
เฮ้ ย ว้าย
เฮ้ยจะถึงนะเนี่ยเอาดีๆ
เฮ้ยเธอยอดพุ่งมาก
ยูริจริงว่ะ
ยูริลูกเอาอีกลูกอีกสักนิดนึง
อีกนิดนึงแค่
ยอดไหลมากยอดไหลมาก
แล้วบอสล่ะคะถ้าถึงจะให้อะไรพี่ยูริ
เออใจอะไรยูริบอสอยากได้
เดี๋ยวออกเพลงใหม่ให้เดือนหน้าเลยครับ
เอย
เฮ้ยทุกคนช่วยกันกดหน่อยอยากฟังเพลงใหม่
เพลงรักหรือเพลงอกหัก
เพลงใหม่
แตกแน่นอนเบส
เพลงเร็วหรือเพลงช้า
ทุกคนอีก 6,000 อีก 6,000
แตกแน่นอน
เพลงรักหรือเพลงช้า
เร็วๆ 2 ล้านแตก
เพลงเร็ว
เพลงเร็ว
เพลง
พลังยูริ
สมหวัง
เฮ้ย
เฮ้ย2 ล้านแตก
เฮ้ยทำไมพี่ยูริทำได้อะ
ยูริไม่ได้พูดอะไรเลยแค่มีรูปหน้ายูริ
แค่
ผู้ใหญ่
วิดีโอคอลมาได้แล้ว
ยูริมาได้เลยนะมาเลย
รุ่นนี้เขาขายรุ่นนี้เขาขายดีรุ่นยูริเนี่ย
หรอ
ใช่
เฮ้ยเรามีอะไรที่ให้ยูริขึ้นไหม
มี
อ๋อเหรอ
มีไหมที่เปิด
ไม่มีไม่มี
ให้ยูริเปิดกล้องบอกยูริเปิดกล้องอีกสัก
ไม่มีไม่มี
แค่ยูริเปิดกล้องก็แตะยอดแตกละ
แบรนด์ เออ
เออ
อ่ะตอนนี้รับงานสำหรับใครอยากให้น้องยูริเปิดกล้อง
ถูก
ให้พี่ยูริมา
เจ้าของแบรนด์ไหนกระซิบยูริเปิดกล้องยอดปังมากเออ
จะได้แตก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  อ่ะคุ้มมากทุกคน
ยูริรุ่นเปิดกล้อง
จริงอ่ะ
ยูริผู้ที่เปิดกล้อง
พ่อเขาต้องภูมิใจพ่อเขาอยู่จีน
ผู้ใหญ่ จะ 820,000แล้วนะ
5 4 3 2 1 หมดเวลาครับขอบคุณน้องยูริด้วยนะ
2 1 ขอบคุณน้องยูริมากๆนะค
ขอบคุณเจ้าของแบรนด์ด้วย
ก่อนจะไป
ะ
นะครับ
ขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวต้องให้เบสไปเปลี่ยนค่ะ
ไม่ ให้เบสไปเปลี่ยนก่อน
ให้เบสไปเปลี่ยน
อ๋อ
ทำไมเบสเปลี่ยนหลายชุดจัง
เมื่อกี้ผิด
เขายังไม่ได้เปลี่ยน
ชุดเพิ่งมา
พี่น้อง
เมื่อกี้ไม่มีชุดเลยอันนี้เลยใส่ชุดตัวเอง
ชุดเพิ่งมา
ตอนนี้แดดเราอ่อนแล้ว
ยูริอยู่เป็นเพื่อนก่อน
เอารุ่นขายดี
เออยูริอยู่เป็นเพื่อนก่อนลูกคุณแม่ขา
ยูริอยู่ก่อนได้ไหมรอเบสมาได้ปะล่ะมา
บอสเหงา
คุณแม่ขา
อยู่กับ
มีเจ้าของแบรนด์มาค่ะ
มียูริอยู่ช่วยอะไร
เจ้าของแบรนด์เชิญเลยครับ
เอาอย่างนี้
มีน้องยูริอยู่ช่วยอะไร
มาเดี๋ยวน้องยูริช่วย
เจ้าขอ งแบรนด์คนนี้ดังที่สุดในยุโรป
อุ้ย
ใช่ไปนั่งคุยกับแกแล้ว
มาจากประเทศอะไรครับพี่ตัวจริง
ฮอลแลนด์
สวัสดีครับเขยลาวเขยลาว
สวัสดีครับ
เคยลาว
สวัสดีครับ
เขยลาวเนเธอร์แลนด์
และวันนี้เจ้าของแบรนด์มากับซุปตาระดับประเทศ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มา เพราะลูกชายคนเดียว
แม่
มาเพราะลูกชาย
ผมเห็นข่าวแม่เปรี้ยงป้างช่วยในทางยุโรปนะแม่แม่อย่าทะเลาะกับนักร้องนะ
ฉันหลุดปากค่ะลูก
เอางี้ขอเสียงข้างหลังนิดนึงนะครับข้างหลังเริ่ม
ตัวเสียงหน่อยนะคะ
ข้างหลังเงียบนิดนึง นอกจากเจ้าของแบรนด์คุณพี่มาได้ยังไงเนี่ย
เบาๆเบาๆจะขายของ
ว้าย
น้องสาวฉัน
นี่น้องสาวพี่น้องกันเหรอ
ใช่ใช่
พี่น้องค่ะพี่น้องเลยค่ะ
หน้าเหมือนกันไหม
หน้าเหมือน
เหมือนเป๊ะมาก
ไม่น้องก็จะสวยน้อยกว่าพี่เพราะพี่จะต้องนำแบบมาไง
อ๋อ
เดี๋ยวนะ คนนี้เปล่าที่ออกข่าวๆแบบช่วงเมื่อกี้ใช่ไหมที่แบบ
ฮะ
คุณออกข่าว
ดังๆนิดนึง
ก็ช่วงหนึ่งแหละคนนี้อยู่หน้าสื่อตลอด
เห็นเขามีข่าวกับนักร้องอะไรอย่างนี้นะ
ไม่ใช่
เอาคนละคนหรอ
แม่นี่ทะเลาะกับประเทศชาติ
เอ้ย
ว้าย
ไม่อะไรไม่เอ๋ใช่ไหมไม่ใช่ไม่นุชนะ
แม่เอ๋แม่นุชที่เกี่ยวกับนักร้องนู่นไหนเขาไปร้องเพลงเลย
ไม่เอ๋
อ่ะ
วันนี้แม่ยังไง
ยังไงแม่เอ๋
บินตรงมาจากไหนคะ
บินมา
แม่ข้ามทวีปยุโรปมาเหรอ
เมื่อวานกับพรุ่งนี้
มาเมื่อวานกลับพรุ่งนี้
เพื่อบิ๊กคนเดียว
ไปกลับกี่ชั่วโมง
น้องบิ๊กกับเบส12 ชั่วโมงฮอลแลนด์
12 ชั่วโมงมาจากฮอลแลนด์
มาจากฮอลแลนด์ค่ะ
แล้วปีรอบเมื่อกี้จ้างโตเกียวมิวสิกไปเพิ่งแสดงกลับมา
นี่เลย แล้วก็มีอีก
เฮ้ย เขาดูตารางแล้วเหรอ
แม่ เดี๋ยวเราไปนี่ก่อน
เดี๋ยวให้ขอให้คุณแม่พูดถึงคอนเสิร์ตหน่อย
อ่ะ
อ่ะ
วัน
วันที่ 29 ค่ะ วันที่ 29 เด้อพวกเขาที่เนเธอร์แลนด์นะคะ วันที่ 29 มีนาคมเจอกับโตเกียวมิวสิกกี่คนนะคะลูก
ครับผม อุ้ยเป็นเยอะแม่
เต็มวงแล้วก็แดนเซอร์
เต็มวงแดนเซอร์อีกครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะเป็นฟรีคอนเสิร์ตเหมือนกัน
โอ้
โอ้ยสุดยอด
แม่ จะมาเล่นกลางแจ้งเลยดิ
เออ
นุชเขยลาวจัด
หน้าหนาวอยู่ข้างในด้วย
เขยลาว
ให้
แต่ว่าค่อนข้างใหญ่มาก
โอ้หน้าหนาวแล้ว
ใช่
วันไหนเดือนไหนยังไง
ของแท้
มีนาคมนะคะ
บ้างครับ
29 มีนาค่ะ
น้องบิ๊ก 29 มีนาคมที่กรุงเฮกนะคะ ย้ายจากอัมสเตอร์ดัมไปเป็นเฮกเพราะว่าใหญ่กว่าอลังการกว่า
โอ
ว้
29 มีนาค
้
าว
มฮอลแลนด์
ประเทศฮอลแลนด์คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก
ใช่
29 มีนากรุงเฮก
กรุงเฮกค่ะ กลางเฮกค่ะ แล้วก็
กลาง
วันที่อาทิตย์ที่ 5 เมษายนนะคะ
5 เมษา
ที่ดัมสตัดนะคะ
ดัมสตัด
แฟรงก์เฟิร์ต
เยอรมนีโอ
เยอรมัน
เยอรมัน
ฟรีคอนเสิร์ต
้
ฟรีคอนเสิร์ต
ไม่เก็บตังค์
นี่เขยลาวจัดเต็ม
ไม่เก็บตังค์
คือถ้าใครอยู่เยอรมันอยู่ฮอลแลนด์ไปดูได้เลยเหรอ
FC น้องเยอะมาก
ใช่
ได้ค่ะดูฟรีค่ะไม่เก็บตังค่ะ
โอ้โห
ไม่เคยเก็บตังค์ค่ะ
ฟรีคอนเสิร์ต
ใช่
ไม่เคยเก็บตังค์
ที่มันเป็นเชงเก้นอ่ะคือข้ามไปได้เลยไม่ต้องทำ
ใจจริงๆอ่ะใจจริงๆอ่ะ
สวิต
วีซ่า
บินมา
ฟินแลนด์อะไรมาดูได้ฟรีค่ะ
เป็นเชงเก้นข้ามไปได้เลย
FC น้องบิ๊กฝากด้วยนะคะ2 งานนะ แม่อยู่2
เออ
งาน ไม่
แป้ง
ไม่เอาสอง
เก็บตังค์
กดแป้งกดเอาไม่ใช่
งานเหรอ แล้วใจปั้มนะจ้างให้คนดูฟรีอ่ะ
เออ
บิ๊ก
ไม่เอาบัตรเหรอไม่เอากำไรเหรอแม่
บิ๊กทำเด็กรู้จักแม่มา2-3 วันนะลูกนะฉันรู้จักเธอมากี่ปีเธอบอกสิ
เป็น10 ปีแล้วสิครับ
อ่ะเล่าให้ฟังว่ารู้จักกันได้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยรู้จักกันได้ไง
10 ปีอ่ะน้องบิ๊กพูดดิ
คือจริงๆแล้วผมก็อยู่ฟินแลนด์
ครับ
ฉันอยู่ฮอลแลนด์
แล้วแบบ ใช่ผมอยู่ฮอลแลนด์ป่านี้ฟินแลนด์อันนี้ฟินแลนด์อันนี้ฮอลแลนด์
นี่ฮอลแลนด์
มีความแลนเหมือนกัน
คุณแม่ก็เราทำคลิปใหม่ๆเนาะสมัยก่อนเราก็เป็นแบบ
เออ
อยู่ในป่าค่ะลูกชายฉันอยู่ในป่า
baby ไม่มีอะไรแบบ ทำผลไม้เก็บผลไม้อยู่ในป่าติ๊ดิง
ทำไมมันต้องเสียงตีดิงน่ะ
ก็ message ไง
โทรศัพท์ดังไง
อ่า
ก็ได้รีวิว
ปลาร้า
ปลาร้าให้แม่นุช
ปลาร้า
ก็เป็นงานแรกๆสมัยแรกเลยนอกจากแม่เฟิร์นก็มีแม่นุชนี่แหละแบบว่าให้งา
คนแรกที่รีวิวค่ะ
นทำก็มีอาชีพทำช่วงนั้นด้วยก็รีวิวปลาร้า
ใช่ ปลาร้าเคยเล่าเนาะ
ตึงใช่เป็นรุ่นแรกๆเลยไหม
เป็นคนแรก10 ปีที่แล้วค่ะ 10 ปีที่แล้วตั้งแต่น้องเป็นเด็กน้อยเลยจริงๆ
10 ปีที่แล้ว และอันนี้คือที่เรากำลังทานอยู่นี้คือ
เป็นตัว ไฟเบอร์จากผักผลไม้ค่ะลูกแม่ไม่เคยขาย
อย่าชอบส่องมาก
อะไรพูดได้บ้างพูดได้ใช่ไหมพูดได้
สินค้า
มาแม่นุชเอามานี่
ที่ยุโรปดังมากมา
อันเนี้ยค่ะ
มันบอกยากนิดนึง
อ่ะ
แม่เอ๋ลุยค่ะ
แม่เอ๋ยังไงตัวนี้
ลุยค่ะ อันนี้เป็นไฟเบอร์นะคะ เป็นผลไม้สกัดจากผักพืชผัก 40 ชนิด
ครับ
เออ
หนึ่งเลยคือคนที่ไม่ค่อยกินผักเหมาะสำหรับคุณมากนะคะ
อ่า เออ
แม่น้ำตาล
แล้วก็
ไม่ใส่น้ำตาลเลย
วิตามินซีจากผักช่วยให้ผิวกระจ่างใส
อ่า
ถามว่า
แป้งชงให้กินหน่อย
แม่
แม่เอ๋กิน
ชงเลยจ้ะ
ผมชงให้
แล้วเป็นยังไงยาย
นี่ไงคะนี่ไงคะดึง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 นี่ดู
อุ้ย
บิ๊กแต่ก่อนแม่ใหญ่
อุ้ยเออว่ะ
ใหญ่กว่านี้นะ
จริงๆแม่
เปลี่ยนเลยนะ
แต่ก่อนแม่ก็สิกว่านี้
ให้ผู้ใหญ่ชงเลย
99แล้วเนี่ยส่งมาให้กินและที่
เนาะ จำได้
ใหญ่มากค่ะแต่ก่อน85ค่ะ
สำคัญ ตัวนี้นี่เธอให้ฉันขายของก่อน
โอเค
ตัวนี้ไม่มีผลิตขายในเมืองไทย
ลูกฉัน
เออดัง
เอา
แล้วมีที่นี่ที่เดียวไลน์นี้ไลน์เดียว
มาก
ครับ
ที่เอามาให้คนไทยได้ลองกิน
อ่า
เออ
399 15 ซองวันนี้โปร1 แถม
หนึ่ง
1 399
เฮ้ย
โอ้
อีกทีหนึ่งอะไรนะหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง
จากราคาปกติเท่าไหร่นะ
จากราคาปกติ1ห่อเนี่ย399 แล้วบอกว่าถ้ามันจะเปิดเมืองไทยมันจะต้อง
ครับ
drop แล้วยิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแล
เออ
นด์ เอ้ยมาแบบนี้มาเบาๆไม่ได้เราจะต้อง1แถม1จัดเลย
ยังไงแม่ ครับ
กดเลย
ฟรีไปทาง
หนึ่งแถมหนึ่ง
รัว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 
ส่งไอ้อะไรนะส่งฟรีมีไปทาง
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนกดได้เลยจ้า
กดเลยกดเลย
ไป โอ้โห
โอ้โห
ไม่เคยขายที่ประเทศไทย
ก็คือ
ไม่เคยขายประเทศไทยค่ะ
ได้ไปเลย 30 ซอง
ที่แรกเหรอครั้งแรกเหรอแม่
10 กว่าปีไม่เคยขายสินค้าที่ไทยเลยนี่ครั้งแรกค่ะ
ใช่
ครั้งแรก
ฟินแลนด์เนเธอร์แลนด์เยอรมันดัง
คือ
ไม่เคยขาย
มาก
ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นแม่ค้าใหญ่
จริงๆต่างประเทศดังมาก
ในยุโรป คือเป็นแม่ค้าเจ้าใหญ่ที่สุดแล้ว
คือต่างประเทศได้กินอะไรดีๆแบบนี้เลย
ถูกต้อง
ตอนนี้ถึงเวลาของคนไทยแล้วทุก
นำ
ถูก
คน
ใช่
ต้อง
รีบกดได้เลยจ้า
ใช่ กดดิกดดิรออะไรอ่ะกดเข้าไป
ข้างหน้าหลังก็กด
เตือนครับ
กดเลยหนู
กดจ้า
พี่แป้งกดสิ
กด
รออะไรละมึงอ่ะ
เออ
คุณเชกดยัง
รออะไรลูกกดเลยค่ะ
กดจ้า
ไว้ก่อน
หอมอร่อยไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
กดจ้า
เดี๋ยวชิมก่อน
อาชิมก่อน
ตัวแม่มาเลยจ้าเป็นไงเป็นไง
ไม่น้ำตาลเลยค่ะ
มันเป็นของดี
รสชาติ
หอมมาก
อ่ะที่เขากินกันทำไมคนไทยจะกิน
รสชาติรสชาติ
คือมันจะเปรี้ยวแต่ว่าไม่ได้ปี๊ดอะค่ะแต่ว่า
ของดีบ้างไม่ได้คะ ต้องเอามาให้คนไทยกินบ้างสิคะ
เออเอาไปจากเมืองนอกเนาะ
นี่
แม่จะไปขายจากเมืองนอกไม่ได้นะเมืองนอกได้จะกินของดี
นะครับ
เออ
ๆ
คือ
แม่
อันนี้ไม่ต้องมาลงเมืองไทยแล้วค่ะ
FC ผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นคือไม่เคยขายใช่
อะไรนะ
FC ผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นเพราะไม่เคย
โอ้
เออ
ขายไม่เคยทำตลาดไทยเลย
สำหรับก็คนที่จะเห็นก็คือ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เท่านั้น
เท่าไหร่นะแม่วันนี้ราคา
399ซื้อ1 แถม1
399
อ๋อคือได้2ห่อ
ถูกต้อง
ใช่399 ได้2 ห่อนะคะ
วันนี้ได้ 2ห่อในราคา
ใช่ส่งฟรีราคา
ใช่
399 คือราคานี้ไม่เคยทำ
นี้เลย ไม่เคยทำ
เพราะแม่อ๋ออยู่ดีลูกอยู่นี่เหรอ
ยูริยังอยู่ ยูริยังอยู่
อยู่ดีลูกเอาอย่างนี้ลูกพ่อจะให้หนูไปเฮลฮาฟ้าเปี้ยงนอนหลับลูกนะบักหลาคำแพ้บ๊ายบายลูก
เอ็นดูยูริ
ลืมยูริว่ะ
คือเราเหมือนเราลืมลูกไว้อะเหมือนลืม
เออ
sorry
ไว้ที่ร้านอาหารนะแล้ว
ใช่
ว่าฉัน
ใช่
เดินออก
มาทำอะไรวะ
เหมือนเราเจอผู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ลืมลูกไปเลย
โอเคเอาหนึ่งแถมหนึ่งกดจ้า
หนึ่งแถมหนึ่งจ้า
แถมหนึ่งค่ะ
สองห่อเนาะแล้ว
จ้า
ก็คือได้ไปเลย2 ห่อ
ห่อจะมีกี่ซองแม่
15 วันค่ะ15 ซองห่อละ15 กรัม
15 ซอง
ใช่
อ๋อ
ก็คือได้ไปทั้งหมดวันนี้เลยก็คือ
30
30
30
ห่อค่ะ
ซอง
ซอง
สิ่ง
30
นะคะ
ที่แปลกๆคืออะไรแบบเอาไปขายเมืองนอกเบอร์นี้
ซอง ทุกอย่างต้องผ่านอย.
คนไทยอยากกิน
เยอรมันเนเธอร์แลนด์เท่านั้นไม่งั้นเราเข้าไม่ได้ค่ะ
โห
น้ำตาล 0% ไขมัน
ถูกต้องตามกฎหมาย
0%
ใช่
แล้วยุโรปอะเอาเข้าเอาเงี้ยเข้ายากมาก
ศูนย์แกลอรี่
มากต้องตรวจแลบค่ะส่งแลบเนเธอร์แลนด์เยอรมันผ่านหมด
ใช่ โอ้
ข้างหลังนี่จะเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์เยอรมันอังกฤษหมดเลยนะไม่มีภาษาไทยเลย
อ๋อ
โหทุกคนสารสกัดแน่นมาก
ภาษาเนเธอร์แลนด์เพราะว่าต้องเข้าเนเธอร์แลนด์ได้
เธอของมันดีจริงอ่ะ
แลบเนเธอร์แลนด์
รสชาติเป็นไงเฟิร์นกินแล้วเป็นไงบ้างรสชาติ
แล้วยุโรปเขาเคร่งครัดมากนะพี่
อร่อยค่ะเนี่ยนะคะจะเข้าห้องน้ำเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
โดนแค่กินอะเนาะ
แบบปี๊ดเลยอ่ะ
แสดงว่าใครที่ไม่ค่อยได้กินผักและผลไม้
ใช่สำหรับคนไม่กินผักและผลไม้และ
ใช่
ดี
ชอบ
แบบ
มาก
แบบว่ากินแต่หมูจ้าหมูทะ
ผิว ผิวนะได้ผิว
หิวก็ได้เพราะมันได้วิตามิน
อ๋อ
ผิวได้ความใส
ซีจากผักค่ะ
ใช่กินปากกินกายอย่างเงี้ยคนที่
เนี่ยเขาต้อง กินก่อนเลยนะเพราะต่อไปเขาจะเปลี่ยนธีมเป็นกินยากนะ
ไม่กินผักจะมีกลิ่นปากกลิ่นกาย
ใช่กินค่ะ
ตอนนี้ผู้ใหญ่ต้องกินเลย
กินเลยกินเลยกินรอเลย
ใช่
เอาอย่างนี้
คือควรกินก่อนนอนค่ะตื่นเช้ามามันจะโล่งสบายโล่งโปร่งสบายผู้ใหญ่บ้านรีบกินเลยนะคะเพราะเดี๋ยวคุณจะต้องออกไปข้างนอกแล้วค่ะ
ก่อน โล่งสบาย
เอ
แม่ไปอยู่กับโตเกียวไหม
ฮะ
แม่ไปโตเกียว
แม่ต้องเป็นศิลปินไหมวะแม่ร้องเพลงได้ไหม
จีบแล้วโดนจีบปะ ร้องเพลงได้ไหมแม่
แม่เป็นนักร้องนำ
เออโอ๊ยแม่จะร้องเพลงแม่อ่ะสักนิดหนึ่ง
ขอนิดนึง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 
ได้ นิดหนึ่ง
เอา
ได้เหรอ
นี่คือแผ่นดินไทยพอแล้วแหละไม่พูดเยอะ
เออ
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เยอะไม่พูดเยอะไม่ได้
ดีนะไม่ดีที่ว่าบ้านเราไม่อยู่ในโครงการ
แม่ ทุกคนรออ่านคลิป
รออาชีพดิ
เฮ้ย
เมื่อกี้นี่
เพราะว่า เราพูดหลุดเลยไปจากทางเนี้ยมันไม่ได้แล้ว
แค่ท่อนเดียวเหรอ มีเพลงอื่นไหมมีเพลงอื่นไหม
เฮ้ยพอเพลงนี้มาแบบ
ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำก็โดนสู้กันไปก็โดนถอยกันไปก็
เฮ้ย
เออ
โดนพอละ
หนึ่งแถมหนึ่ง
หรือหนึ่งแถมหนึ่ง 399จัดไป
ไอ้ กดไปจ้า
กันเลยคร
หนึ่งลูก
ไปัเลย
บ
ไม่ซีเรียสวันนี้ไม่ซีเรียสเลยมาเนี่ยพ่อ support ลูกเท่านั้น
นี่
ไม่ได้คิดว่าจะไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
ใจจริงๆใจจริงๆเอาปรบมือ นี่ support ลูกจริงๆ
เป็นกำลังใจทุกอย่าง
มา
นี่
เป็นกำลังใจทุกอย่าง
โปรโมทงานแล้วเนาะ29 มีนาด้วยเนาะคอนเสิร์ตที่ยุโรป
ฟรีนะคะ29มีนาที่เนเธอร์แลนด์
ย้ำอีกทีหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่ง
29มีนาเนเธอร์แลนด์แล้วก็วันที่5เมษาปีหน้าที่เยอรมันแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ
วงอะไรบ้าง
ไม่ต้องเสียเงินเข้าไปดูฟรีๆ
นี่ ทุกคนตอนนี้เหลือเวลา3นาทีช่วยกดหน่อย
นี่
เอาอย่างนี้
เขา support
กดหน่อย
เอาอย่างนี้
โตเกียวมิวสิกขนาดนี้
เอาอย่างนี้ ใครแบบท้องเส้นไม่ค่อยดีคอมเมนต์มา
มาเลยค่ะตัวนี้ไฟเบอร์โอ้โห
เอางี้
ขายดีมาก
ท้องผู้ใดบ่ค่อยดีบริสารท้องผู้ใดบ่ค่อยดีเมียนมาขอเมียนหน่อย
โอ้
ท้องใครไม่ค่อยดีเมียนมา
แมนยูจะละ
ท้องใส่ผู้ใดเอาขอคนละหนึ่งเมียนก่อนท้องไส้ใครไม่ค่อยดีเมียนเข้ามาเยอะๆ
เมนเข้ามาเลย
ไม่แต่เฟิร์นอยากให้ทุกคนลองกดนะคะเพราะว่า
รสชาติดีเนาะ
ที่สำคัญคืออร่อยรสชาติดีแล้วก็ผ่านอย.
ค่ะเยอรมันค่ะเยอรมันค่ะ
ของเยอรมันด้วย
ถ้าไม่แน่จริงเข้ายากมากแม่
ใช่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย
ใช่ เพราะเราเป็นผู้นำเข้า
ผมส่งของ
อย.
ออยยุโรป
จากต่างประเทศ
ผู้นำเข้า
เข้าแบบส่งไปเยอรมันส่งยาก
ยาก
และไม่มีขายในไทยแน่นอน
มาก
ไม่ได้ขายในไทยเลยไม่เคย
ไม่มีเลยจ้ะ
ไม่และที่สำคัญเนี่ยคนที่มีกลิ่นปากกลิ่นกายเนี่ยมันเกิดจากลำไส้
ขาย ทำไม่ดีค่ะ
อ๋อ
กระเพาะใช่
เวลาตื่นมาแบบไม่กินปาก
ไม่มีกากใยไงไม่กินผัก
ใช่
ไม่กินผักเราลงไปไหนวะ
นี่ต้องแบบนี้ นี่นะครับ กินผักรวม40ชนิดอยู่ในไฟเบอร์กล่องซองสีเขียว
ชงกินได้
ไม่
ซื้อ 1แถม 1
ง่ายๆเลยนะคะ
ถ้าไม่ดีแม่รถไม่ขาย
ใช่จริง
อันนี้คือสโลแกนของเขยลาวเลยคือ
ครับ
ครับ
ต้องขายแต่ของดีอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็นปลาร้าแม่น่าซื้อมากนะ
โอ้ยแม่ปลาร้า
ขาย
ปลาร้าน่าซื้อม
ขายดีมาก
ขายปลาร้าเดือนละ10,000
าก
ปลาร้า
คอนเทนเนอร์ค่ะ
ดังมาก
โอ
แม่ขึ้นเรือ
้
เดือนละตู้
เรือละ
ตลอดนะปลาร้าขึ้นเรือตลอด
แม่เดือนหนึ่งแม่ขายกี่ล้านแม่ช่วยบอกหน่อย
40,000 ขวดค่ะนะปลาร้าหนึ่งเดือน40,000ขวด
โชว์โลโก้หน่อยหน้าอกโชว์โลโก้หน่อยนี่นี่
เคยลาวนะคะ
ก็คือเขยลาวนะคะ
นี่นี่นี่ ของจริง
นี่เคยลาว
จริงๆคือ
นี่
ไว้บังบังบังกล้องบังกล้องบัง
นี่
เคยลาว
ยอดขายคือแบบสูงมากในยุโรป
ใช่
ลูกเขยล
เดือนละ 40,000
นี่
าว
ปลาแดกเพิ่นแซ่บอยู่
โอ้
ไม่มีใครไม่รู้จัก
ดีพี่น้อง
อ่ะทุกคน
เสื้อสวยมากเสื้อสวยมาก
เสื้อนะคะ
จะ
นี่
ผู้ชายนะคะ
2,900,000แล้วครับทุกคนช่วยกันกดเร็ว
โอ้
เร็ว10 นาทีสุดท้าย
เอาให้ได้ 3ล้าน 3 ล้าน
แม่เขาทำเพื่อ
มาเพื่อลูกชาย
เขาทำเพื่อผู้ใหญ่ขนาดนี้
มาจากฮอลแลนด์บินกี่ชั่วโมงนะแม่
12 ชั่วโมงเมื่อวานกลับพรุ่งนี้
กลับพรุ่งนี้มาแล้วกลับเลย
ไป
มาแล้วกลับเลย
ใช้เวลาไปกลับ1 วันเต็ม
24 ชั่วโมง
มาแล้วกลับเลย
24 ชั่วโมง
ไป 12กับ 12
กลับ
แม่ดูดิถ้าแม่รักจริง
ถ้าใจไม่รักไม่มานะ
เพื่อลูกชาย
ไม่ถูกทำจริง
ใช่
จริงๆนี่
เนี่ย
เอ๋ฉันรักเขาฉันรักเขาฉันดูแลเขามาตลอดฉันจะไปฉันจะ
แต่แม่คุยกับเฟิร์นข้างนอกว่ามาเพราะ
ใช่
ไป
เดี๋ยว
นี่
มาพอเบียร์
มีข้อความที่บอกแม่เอ๋เขาบอกอะไรแม่เอ๋นะ
นี่เอ๋เธอต้องไปนะฉันจะไปฉันจะไปฉันรักเขาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ฉันดูแลฉันจะรักเขาฉันรักเขา
เฮ้ยฉันรักเขาบังคับให้ร้องมาจากสระบุรี
นี่จะลากมาด้วยเนี่ย
บอกเอ๋ไม่ต้องมาแล้ว
มึงต้องมานะเอ๋ต้องมา
มาหาลูกชาย
ไป
อันเนี้ยรถแห่จ้างผมยังไม่ไปออกงานนะ
ไม่เคยทวง
โอ้
ไม่เคยทวงจ้างไว้ไม่เวลาไง
รู้ไหมจ้างทำอะไรพูด ไม่ได้
พูดได้ทวงหนี้
ทุกคนตอนนี้อีกหมื่นนิดๆจะ 2,900,000ทุกคนเร็ว
จ้างรถแห่พี่บ้านฟินแลนด์ไปทวงหนี้ค่ะ
กดให้หน่อยค่ะกดเลยนะคะ
กดเลยนะครับทุกคน
โดนคนโกง
และอีกอย่างหนึ่งเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยพูด
ยังไงครับพี่
ยังไงคะ
นุชเขยลาว
ครับ
พี่จะบอกนะตรงนี้ ตั้งแต่พี่ไปทำโรงครัวชายแดน
ครับ
ยิง24พี่ก็ไป25ถึง25เช้า
ครับ
นี่ค่ะคือคนที่สนับสนุนเอ๋มึงลุยเอ๋มึงไปซื้อหมู
เออ
ซื้อซอส
มึงไปซื้อหมูซื้อซอสซื้อน้ำปลา
อ่า
มึงเวลาผัดแบบมึงอย่าใส่ผักเยอะใส่หมูเยอะๆเพราะว่าทหารเขาต้องกินผักหมูมั่งเพราะเขากินผักเยอะแล้ว
ส่งตามอย่างเดียวเอ๋จัดไป
ทำไปทำไป นี่คือผู้สนับสนุนของเอ๋หลักอย่างเป็นทางการ